ช่วงกลับเข้าสู่อีกช่วงหนึ่งของรายการนะคะสำหรับช่วงนี้ค่ะเราอยู่กับท่านผู้นำบริษัท
ครับ
ซี บี พี World ประเทศกัมพูชา
ครับ
ในจังหวัด
បន្ទាយមានជ័យ
มันเตเมนเจ
อ่า
นะครับ
และจังหวัด
และหนูมาจากจังหวัดบัตตำบอง
ถ้าเราพูดนะคะภาษาเราจะเป็นพัตตะบอง
គាត់បាទគាត់មកពីខេត្តបាត់ដំបង
อืม
อ่าครับ
ហើយ គាត់ជាសមាជិក ซี บี พี
ค่ะ
ครับสองจังหวัดละ
បាទ
เดี๋ยวเรามาดูครับ
สองจังหวัดใช่ไหมที่อยู่ตอนนี้
នៅក្នុង បាទថ្ងៃនេះ មាន បាទថ្ងៃនេះមានពី
อ๋อ
ពីខេត្តដែលមកចូលរួមនៅកម្មវិធីនៅប្រទេសថៃដែលមាន ซี บี พี បាទការថតផ្សាយផ្ទាល់ពីក្រុមការងារយើងខ្ញុំ
ค่ะรบกวนแปลภาษาไทยให้หนูหน่อย
ก็เดี๋ยวนี้มันเป็นโอกาสดี
ครับผม
<laughs> ค่ะ
ที่ได้มาเชิญชมในเมืองไทยที่บริษัท
ครับ
ซี บี พี World ที่พวกเรามามีสองจังหวัดครับ
ครับอ๋อ
ค่ะ อ๋อแนะนำตัวเลยเสร็จสรรพเป็นพิธีกรภาคสนามของกัมพูชาของเรา
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูเดี๋ยวอีกทีใครเป็นใครยังไงบ้างครับอ่ะ
นะคะ อ่าค่ะแนะนำตัว
ท่านแรกครับ
ก็
คุณ
ก็ខ្ញុំបាទបាទជម្រាបសួរបងប្អូនជាទីគោរពខ្ញុំគឺឈ្មោះទីនសមេតតំណែងជា ឌី ឌី អឹម នៅប្រទេសកម្ពុជាបាទហើយបច្ចុប្បន្ននេះគឺជាតំណែង ឌី ឌី អឹម ហើយហើយក៏អរគុណចំពោះ ซี พี ផងដែរដែលបានឲ្យខ្ញុំចូលរួមកម្មវិធីថ្ងៃនេះ
ครับช่วยแปลเป็นไทยหน่อยครับนะครับ
ภาษาไทย
ก็สวัสดีครับผมเป็นคนตินสเมตคัมพูเดียเลยได้มาชื่นชมวันนี้ในบริษัท ซี บี พี World มีความประทับใจมากที่ได้เข้าระบบออนไลน์ที่ได้
อ๋อ
คุยกันสนุกสนานกันกับประเทศกัมพูชาและประเทศไทยก็เลยผมพกมานี่มีสองจังหวัดด้วยครับเป็นบัตรดำบองก็และบันตีเมนเจครับขอบคุณ
ครับ ครับโอ
ค่ะ
ครับ
เคครับนะครับ
ค่ะแล้วท่านข้างๆหนูนะคะ
បាទជំរាបសួរខ្ញុំឈ្មោះលឹមកំហួរមកពីខាងខេត្តបន្ទាយមានជ័យហើយធ្វើមានតំណែងជា ឌី ឌី អឹម ហើយមានការចាប់អារម្មណ៍យ៉ាងខ្លាំងទាក់ទងជាមួយនឹងក្រុមហ៊ុន ស៊ី ប៊ី ភី នេះបាទសូមអរគុណ។
ครับอ่ะ
คุณอิสเมธค่ะรบกวนแปลนิด
ครับคุณเบนครับ
อ่าเมื่อกี้นี้ครับก็คนลิมกำโฮเขาเป็นสมาชิก
หนึ่ง
ซี บี พี ว่าแล้วก็เป็นตำแหน่ง ดี ดี เอ็มมาจากประเทศกัมพูชาครับก็ยินดีที่ได้มาพบรายการ
ครับ
ซี บี พี วันนี้ครับ
โอเคครับอ่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็สวยๆของเราข้างหลังค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีสู้จากខ្ញុំជាតំណែង ឌី ឌី អឹម មិនឈ្មោះឈ្មោះឈ្មោះទេពអ៊ីមដែលខ្ញុំបានជួប C B P World ពីនេះដែលរីករាយដោយដោយស្ម័គ្រចិត្តដោយថាដើម្បីសុខភាពខ្ញុំពេញចិត្តនឹង C B P World គឺរបស់ល្អល្អជាច្រើនចាជំរាបសួរ
ครับ
ค่ะเดี๋ยวนี้ก็ถึงคนพัดบองแล้วเป็นผู้หญิงสวยของเรา
อ่า ครับ
เลยเมื่อกี้นี้ก็วิธีกรก็ได้ถามว่า ก็ เขาก็บอกแล้วว่าเขาก็เป็นชื่ออะไร ชื่ออิมครับเลยก็ มองมองว่าเห็นโอกาสที่ ซี บี พี ให้เขา
ครับ
มาจากสินค้าหลายๆชนิดที่เขาแต่ก่อนไม่สบายเลยก็เขาได้เชิญชม
อืม
ใน สินค้าของเราไปเนี่ยเขาประทับใจมากที่ ซี บี พี World ครับ
ครับทำให้สุขภาพดี
ทำสุขภาพดีครับ
ครับโอเคครับ
ค่ะ แล้วท่านต่อไปค่ะ
ครับ
ជំរាបសួរខ្ញុំឈ្មោះលីអេងអាមានតំណែងជា
ជា ดี ดีเอ็ม
D D M
ป่า
ហើយនៅប្រចាំខេត្តបន្ទាយមានជ័យខ្ញុំមានចំណាប់អារម្មណ៍នឹងធ្វើធុរកិច្ចជាមួយក្រុមហ៊ុន C B P World ហ្នឹងដែលខ្ញុំអាដោយខ្ញុំយល់ឃើញច្បាស់ថាក្រុមហ៊ុនរបស់ C B P World ហ្នឹង
กงวง
មានភាពគង់វង្ស
อ่าเท
ទីមួយ ហើយនឹងអាមានភាពគង់វង្សហើយផលិតផលទាំងអស់គឺខ្ញុំទទួលស្គាល់ល្អដូចជាធុងទឹកដែលមួយពាន់ Bio ហើយនឹងអង់ស៊ីមនិងសារាយគឺថាវាបានធ្វើឲ្យខ្ញុំមានសុខភាពល្អដែលខ្ញុំប្រើទៅឃើញខ្ញុំទទួលស្គាល់ហ្នឹងហើយអញ្ចឹងក៏ខ្ញុំសូមអរគុណពីក្រុមហ៊ុន C B P World ដែរដែលបាននាំផលិតផលល្អហើយឲ្យខ្ញុំចូលរួមធ្វើធុរកិច្ចជាមួយក្រុមហ៊ុននេះសូមអរគុណ។
ครับ
อ่าค่ะ
ครับขออนุญาตขออนุญาตแปลกันนะครับคุณอินเทอร์เน็ตครับ
ครับ อ่าครับครับครับ
ชื่ออะไรนะครับคุณอินเทอร์เน็ตรบกวน
เอ่อเมื่อกี้นี้ก็เป็นเป็นคนลีเองครับเขาก็เป็นตำแหน่ง ดี ดี เอ็ม ครับ
ครับ
เลยเขาก็มาจากประเทศกัมพูชีโดยการกัมพูเดียโดยกัน
ครับ
เลยก็เขาประทับใจมาก ก็ ที่ได้รับสินค้าของ ซี บี พี ทุกอย่างที่ดีเหมือนปุ๋ยเหมือนมอเตอร์มินเนอรัลพอร์ต
ครับ
ที่ได้ล้างสุขภาพใครดีๆเลยจากนั้นมาเขาก็มีสินค้าอินไซด์สไลด์อะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
ทุกอย่างที่เขาประทับใจเลยเขาคิดว่า บริษัท ซี บี พี เป็นการมั่งคั่ง มุ่งมาเป็นการ
อ่า
มั่งคั่งต่อไปครับ
ครับ ครับทำให้ทำให้ทำให้สุขภาพดี
ครับ ทำให้ สุขภาพดีเลยก็
แล้วก็ทำแล้วก็ทำแล้วมีรายได้ที่ดี
ทำเรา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 ได้รู้สึกเราแล้วเขาเราก็บอกคนต่อเลย
บอกต่อ
อื
ก็เขา
นะครับ
ม
ได้มาเป็นตำแหน่งนี้เขาก็ยินดีต้อนรับที่
โอเค
บริษัทให้เงินเขา สุจริตด้วย
ครับโอเคนะครับ
ครับครับ
ค่ะ
ครับอีกท่านหนึ่งครับผม
แล้ว ท่านหนึ่งค่ะ
ជំរាបសួរនាងខ្ញុំមឿនស៊ីណាតមកពីខេត្តបន្ទាយមានជ័យ
និយាយថៃខ្លួនឯង
ចាតំណែង D C M ពីដំបូងឡើយដែលនាងខ្ញុំបានស្គាល់ C B P World ដោយសារតែនាងខ្ញុំជាអ្នកជំងឺផ្ទាល់បានលោកគ្រូទីនសមេតគាត់ណែនាំអឺខ្ញុំទទួលស្គាល់ធុងទឹករ៉ែធុងទឹកចម្រោះរ៉ែហើយនឹងអ៊ីមសាយសារាយជួយធ្វើឲ្យនាងខ្ញុំមានសុខភាពល្អអឺបាត់ពីជំងឺស្អីពូ
ឈាមសឈាម
អឺ
เป็น
ឈាមសឈាមក្រហម ចានាងខ្ញុំ មានសុខ ភាពល្អ រឹងមាំ រហូតដល់ សព្វថ្ងៃ ហើយនាងខ្ញុំពេញចិត្តនឹង C B P World បានធ្វើការ
เลือดแดงกินเลือดขาวกินเลือดแดง
ដែលមានកម្លាំង ប្រើទៅ មានកម្លាំង ធ្វើការ
ចា ចា មានកម្លាំង បានធ្វើការនៅ C B P World បានតំណែង D C M នេះបាន
ផ្ដល់ លុយកា
ទទួល ចាសុខភាពល្អហើយបានទទួលលុយពី C B P ច្រើនចា
ដោយសារ ក្រុមហ៊ុន C B Power បាន បានមានសុខភាពដល់
ครับ
ហ្នឹងហើយ
ថ្ងៃណា
ขอบคุณครับ
ហើយ អរគុណចំពោះ C B P World ដែលបានជួយនាងខ្ញុំមានសុខភាពល្អបានទទួលលុយច្រើនហើយ <laughs> បានណែនាំឲ្យបងប្អូនគ្រប់គ្រប់គ្នាបានស្គាល់ C B P World ច្រើនដែរអញ្ចឹងសូមជូនពរឲ្យក្រុមហ៊ុន C B P World នៅតែមានភាពរឹងមាំ គង់វង្ស
คงวง ทัดเท
ហើយ ថិតថេរជារៀងរហូតសូមអរគុណ
ครับให้ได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 ้ข่าวว่าพูดไทยได้
ค่ะ
ครับเออก็พูดเองเลย
แปลไหนไหนไหนแปลเป็นไทยเองได้ไหมครับเนี่ย
แปลไม่ได้นะ
อ๋อไม่ได้
อ๋ออย่างนี้ก็
อ่ารบกวนรบกวน
แปลไม่ได้
อย่างนี้เข้าคอรบรบกวนคนตินสเวดีแล้วนะ
เดี๋ยว เดี๋ยว อ๋อครับ
ก็เมื่อกี้นี้ผู้ผู้หญิงสวยของเรานี่เป็นสมาชิกที่ผมเป็น
ครับ
downline ของเอ่อ upline ของเขาเลยเอ่อ
อ๋อครับ
Upline อะค่ะ
ก็ก็สปอนเซอร์เขาเองเลยครับ
ครับอ๋อ
แต่ก่อนเขาก็เป็น
คนป่วยค่ะ
คนป่วยครับเขาคนคนคนนี้เป็นคนเอ่อดี
อ๋อครับ
ดี ซี เอ็มก็เลยก็ชื่อเหมือนซีดาดครับแต่ก่อนว่าเขาไม่เชื่อ
ดี ซี เอ็ม
ซี บี พี เลยผมก็ขยันเอาหมอน้ำของเราไปให้เขากิน
อ๋อครับ ครับ อ๋อ
ลองดูเอาอินไซด์ก็เอาสลายไปหลายปีก็เขาก็เป็นโรคอะไรเลือดขาวเลือดแดงอะไรอย่างนี้ครับ
เอนไซม์อาสาหร่ายครับ อ๋อ
ครับเลยก็
ครับ
ต่อมาเขาพยายามให้เขากินกินเรื่อยๆไปครับเขาประทับใจ
ครับ
เรื่องสินค้าของ ซี บี พี เนี่ย มันทำให้เขา
มีสุขภาพดีขึ้น
มีสุขภาพดีขึ้นเลยเลยต่อมาเนี่ยครับเราต่อมาเนี่ยเราก็ขยัน
ครับ
ไปสปอนเซอร์เข้า
สปอนเซอร์ไปแนะนำนะครับ
ค่ะแนะนำเข้าให้เข้าทำยังไงก็ดีแล้วดีขึ้นแล้วต้องบอก
ดีขึ้นแล้วบอกต่อ
บอกต่อบอกญาติเองบอก
ครับ อืม
คนรู้จักเองเหมือนเราทำบุญเลย
ใช่ไหม ครับ
ให้เขารู้สึกของ ซี บี พี เนี่ยเพราะมันชัดเจนละเราเชื่อมันคงว่าของ
ว่า
ซี บี พี มีสินค้าดีๆมาก
ดีครับ
ค่ะที่ทำเหมือนเหมือนของมอเตอร์มินเนอรัลพอร์ตเราอะที่ได้ประสบการณ์มา
ครับ
ยี่สิบห้า ปีจากประเทศเกาหลี
ครับ ครับ
เลยการใช้ไปมันจะให้ล้างสะอาด
ครับ
ที่ไม่ดีอยู่ในตัวของเราแล้วก็มี
ครับก็ดีท็อกออกไปนะครับและ
ค่าออกไปค่ะเลยก็มี แร่ที่แร่เหมือนแร่กระเซียมอะไรเนี่ยทำให้เราแข็งแรงอะไรดีด้วย
ครับผม ครับ แล้วยังแถมมีสาหร่ายนะครับสไปเวน่าแล้วก็เอนไซม์ทูน่าอีก
ค่ะครับ ครับ อ๋อคนนี้กินแล้วครับคนนี้กินเลยกินสลายกินเอนซิมที่ให้ดีดีขึ้นขนาดนี้นะเดี๋ยวนี้เขาก็ขยันมาก
นะครับ ครับ ครับ
เลยประมาณแค่สองปีกว่าแค่นั้นนะเขาก็ขึ้นตำแหน่งเป็น
ครับ
ดี ซี เอ็มเลย
โอ้โหสุดยอดมากเลยครับตรงนี้ครับ
ครับครับครับเขามีสินค้าเยอะๆที่เขาเคยไป
ครับ
ผ่านการอบรมผมอบรมเขาแล้วเขาก็บอกต่อ
โอ
เดี๋ยวนี้ก็มีสินค้าดีที่มาที่ที่สุดเลยที่
ตัวไหนครับ
ตัวที่
ตัวไหน
อี จี Power เราอะ
โอ
อ่าโอเคโอ
เรากำลังจะ
้
เค
ไปแนะนำ
ย อีจี Power
ผู้หญิงคนนี้เลย
ครับ
เพราะเขามีไรมีนาเยอะแยะที่พี่น้องเขา
โอเคครับ
อืม
ทำอยู่ไปเรียนอยู่อะไรเนี่ยเลยก็ประสบการณ์ของเขาก็ดีมากเขาก็กำลังจะให้
อ่า
หมูที่เพื่อนเขาเลี้ยงเนี่ยให้กินด้วยทุกวันนี้ครับ
ครับ โอเค
เดี๋ยวต่อมาเขาที่หลังผมจะให้ประโยชน์ในการใช้
อืม
อี จี Power นี้ ถึงออนไลน์ของ ซี บี พี เลยครับขอบคุณ
น่
โอ
มากครับส
า
เคนะครับครับ
วัสดีครับ
ค่ะ
อ่ะคุณเนยครับน้องเนยครับ
ค่ะ แล้วสำหรับ ท่านผู้นำทุกคนนะคะ ก็มีประสบการณ์ดีๆต่างๆนะคะ เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์มากมาย อย่าง พี่สุดสวยคนนั้นก็
คนเตือน เตือนสีนาฏเมืองสีนาฏครับ
ครับ
ค่ะ ก็ทั้งเอ่อเรโตนา
ครับ
ค่ะ
เอนไซม์
สลายก็
ครับ
ค่ะสาหร่าย
ปุ๋ยด้วยครับปุ๋ยด้วยปุ๋ยนะ
อีจีเริ่มใช้แล้วเหรอ
โอ้ ก็ไม่ใช่เริ่มไทย
โอ
ขายดีด้วยปุ๋ยครับ
้ ขายดีด้วย
อ๋อปุ๋ยพ็อกก้าพ็อกก้าแปดห้าครับผมนะครับ
อ่าปุ๋ยปอกก้าอีกไปห้า ตอนนี้ก็แถมของ
อ่า
ครับ
เรามาไม่อีกเป็น ยูพาสอีจีพาวเวอร์เนี่ย
ยูพลัสอีจีพาวเวอร์นะครับ
ก็แสดงว่าจะเราไปจะผสมหนึ่งโลกิโล
ครับ
ต่อ หนึ่งกิโลอย่างนี้เนี่ยเราคิดว่าดีมากเลยเราไม่ต้องคิดว่า
ครับ ครับ
ประชาชนเราญาติของเราหรือเพื่อนของเราจะใช้ปุ๋ยอะไรก็ไม่ว่ากันแต่ว่าทำให้
ครับ
เอาของเราไปกิโลหนึ่งลองดูเลยก็ใช้ดูประโยชน์เป็นยังไงก็ชัดเจนว่า
ครับ ครับตอนนี้เนี่ย
ทุกอย่างเลยครับ
ตอนนี้อ่าตอนนี้เราส่วนในออกภาคของภาคภาษาไทย
ค่ะ
นะพี่น้องชาวไทยฟังพี่น้องชาวกัมพูชานะครับฟังแล้วนะครับทุกท่านครับอ่า เราประเทศไทยกันบอกว่าสินค้าตัวนี้ดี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 เนี่ยวันนี้เราได้รับการยืนยันนะ
จ้ะ
จากทางพี่น้องชาวกัมพูชา ซีพี
ใช่ค่ะ
ชาวกัมพูชาอีกอีกท่านหนึ่งนะครับและอีกหลายหลายกลุ่มที่ผ่านมา
ครับ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยนะครับในส่วนของภาคที่เป็นภาษากัมพูชาเนี่ยผมอยากให้ผมอยากให้คุณตีนเสมียนเป็นตัวแทนนะครับ
ครับ
เชิญชวนนะครับพี่น้องชาวกัมพูชาและในละแวกประเทศอาเซียนกันละกันนะครับ
ใช่
ครับ
เชิญชวนเข้ามาร่วมงานกับทางคุณนะครับ ซีบีพี และและในส่วนของ ซี บี พี World ชาวกัมพูชาแล้วมาดูเว็บไซต์นะมาดูเว็บไซต์
ครับ
ดับเบิลยู ดับเบิลยูดับเบิลยูอะไรตรงนี้ฮะ
ครับครับ ครับ
เดี๋ยวอยากให้คุณตีนเสม็ดนะฮะเชิญชวนเป็นภาษากัมพูชาเลย
เป็นภาษา
กัมพูชา
ครับ
กัมพูชาครับครับ
ใช
เชิญเลยครับ
่
ครับ
ค่ะ
ก็สวัสดีอีกครั้งครับผมคนตินเสมนมาจากประเทศกัมพูชาครับก็เดี๋ยวนี้ก็ทำ
เป็นภาษา
ภาษากัมพูช
อ๋อ
กัมพูชาเลยครับ
า
โอ้
โอ้ยค่ะ
สม
ไม่ไม่ค่ะคุณติสเมธเนี่ยมาไทยบ
สม สมโต
เอามาได้บ่อยมาก
่อยมาก
เพราะเพราะว่าไทยได้มากเลย
จะกลายเป็นคนไทยแล้ว
นะครับ
ทีนี้សូមជម្រាបសួរប្រជាពលរដ្ឋកម្ពុជាទាំងអស់ហើយដែលបានមើលនៅក្នុងធីបវីដេអូរបស់ ซี บี พี បាទដែលឃើញពួកយើងខ្ញុំជាអ្នកដឹកនាំនៅខេត្តបាត់ដំបងនិងខេត្តបន្ទាយមានជ័យដោយច្បាស់លាស់ពីរឿងផលិតផល C B P ហើយពីរៀបភាពគង់វង្សរបស់ C B P ហើយនឹងអ្វីដែលចែកចាយដល់ប្រជាពលរដ្ឋ C B P ដែលមានសុខភាពល្អហើយហើយមានអិសរភាពពេលវេលាមានការដើរលេងធ្វើឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាដែលជាអ្នកដឹកនាំ C B P នេះគឺបានរីកចម្រើនតតមករហូតដល់ពេលនេះអញ្ចឹងមុនដំបូងខ្ញុំសូមណែនាំខ្លួនខ្ញុំខ្ញុំបាទឈ្មោះទីនសមេតហើយជាអ្នកដឹកនាំនៅខេត្តបន្ទាយមានជ័យហើយខ្ញុំបាទបានចូលរួមធុរកិច្ច C B P ដោយខ្លីៗជម្រាបបងប្អូនថាពីមុនមកគឺខ្ញុំជាអ្នកធុរកិច្ចហើយនិងជាអ្នកតាក់ស៊ីធម្មតាមួយរូបប៉ុណ្ណោះឯងហើយខ្ញុំចាប់អារម្មណ៍បំផុតជាមួយ C B P ដោយផលិតផល C B P ដែលធ្វើឲ្យខ្ញុំនឹងមានសុខភាពល្អក្រុមគ្រួសារខ្ញុំសុខភាពល្អហើយខ្ញុំបានប្រាប់ទៅមិត្តភ័ក្តិនិងបងប្អូនញាតិសន្តានរបស់ខ្ញុំឲ្យចាប់អារម្មណ៍នឹងផលិតផល C B P មិនបន្ទាប់ពីនោះមកអ្វីអ្វីដែលធ្វើឲ្យ C B P ឲ្យខ្ញុំមានភាពល្អហើយមានគ្រួសារល្អសព្វថ្ងៃនេះគឺដោយសារតែផលិតផលផងដោយសារតែកែចាការចែកចាយលុយកាក់ពីក្រុមហ៊ុន C B P បានផ្ដល់ឱកាសចែកចាយលុយកាក់ឲ្យខ្ញុំមានល្អប្រសើរក្នុងគ្រួសាររបស់ខ្ញុំដល់ថ្ងៃនេះហើយខ្ញុំសូមជម្រាបបងប្អូនកម្ពុជាដោយខ្លីៗថាបើបងប្អូនចាប់អារម្មណ៍ជាមួយក្រុមហ៊ុន C B P World មិនថានៅប្រទេសដទៃមិនថានៅប្រទេសលាវមិនថានៅប្រទេសឥណ្ឌូនេស៊ីឬក៏អាស៊ានទាំងមូលទេបើបានឃើញពួកយើងខ្ញុំដែលបាននិយាយការពិតអស់ពីចិត្តពីថ្លើមនៅក្នុងទេពវីដេអូនេះសូមឲ្យបងប្អូនទាំងអស់មើលហើយចាប់អារម្មណ៍ពីរឿង C B P ដែលមានភាពពង្វង់ហើយដែលចែកចាយលុយកាក់ជូនបងប្អូនធ្វើឲ្យបងប្អូនមានសុខភាពល្អហើយបងប្អូនមានសេរីភាពអិសរភាពអាចមានការដើរលេងទៀតផងខ្ញុំទីនសមេតសូមអរគុណចំពោះបងប្អូនទាំងអស់គ្នា
ครับโอ้โหครับขออนุญาตช่วงนี้ไม่ต้องแปล
อ่าค่ะ โอ้โห
ต้องแปลเห
เพราะ
อรรถรส
รอแปลเองเหรอครับแปลเองเหรอครับ
<laughs> ไม่ต้องไม่ต้องแปลครับ เพราะต้นเพราะเวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันสำหรับพี่น้องชาวกัมพูชาเลยนะครับ
คือแบบว่า ใช่ค่ะ
ตรงนี้ครับ
รู้สึกว่า
ครับ
อรรถรสแบบสุดยอด
นะครับ
เมื่อกี้นี้
มา
อาจารย์ไม่ได้ถามผมว่าพูดอะไรนะ
เอาสักหน่อยไหม
อืม
เอาสักหน่อยไหม
ก็แค่สั้นๆไหมครับ
อ่ะโอ
อ่า
อ๋อ
เคครับ
สั้น
ครับ
ลองดูแม่
อย่างนี้สวัสดีครับผมเป็นคนตินสเมตเป็นผู้นำในประเทศกัมพูชาในจังหวัดบันตีเมียนใจและ พัดลำบองครับ
ครับ
ก็ ที่ประชาชนทั้งหมดที่ได้เชิญชมในเทปวิดีโอนี้
อือหือ
มันบอกว่าประเทศกัมพูชาประเทศลาวหรือก็ประเทศไทย หรือก็ประเทศอื่นๆในอาเซียนเราทั้งหมดค่ะชื่นชมแล้วเห็นภาพชัดเจนว่าสินค้าที่
ครับ
ซี บี พี ดี ก็แผนการตลาด ซี บี พี ชัดเจนว่าแจกเงินให้เราได้ถูกต้อง
ครับ
ได้ยุติธรรมเลยทำให้ ประชาชนทั้งทั้งทั้งโลก ถ้าจะใช้ของ ซี บี พี World จะมีสุขภาพดีก็มีเงินได้ด้วยก็เรามีการเดินท่องเที่ยวด้วยครับ
ครับ
เชิญทุกคนเลยครับถ้า สมมติว่า มีการอยากทำเป็นเหมือนผมเหมือนทุกคนที่มาอยู่นี้ขอเชิญติดต่อกับ ซี บี พี อยู่กับ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ซี บี พี เวิลด์ ดอท เน็ต อ๋ออีกอย่างหนึ่งก็ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ซี บี พี เวิลด์ ดอท คอม
น่
โอเค
เชิญเปิดดูเทคตรงนี้เลยครับ
า
โอ
อาจจะ
น่า
เค
เห็นทุกอย่างใน ซี บี พี ทั้งหมดเลยครับ
แม่
ขอบคุณมากสวัสดีครับ
ครับโอ้โห
อ่ะค่ะคุณตีนเสม็ดเนี่ยจะไม่จะไม่ชวนคนคนกัมพูชาอย่างเดียวแล้วจะชวนคนไทย
ยอดเยี่ยมมากครับ <laughs> ครับ เอา
ก็ผม
ด้วยเมื่อกี้
ก็ผม
ถ่ายด้วย
ผม
ครับ
นะคะ
ผมมุสลิมเลยครับแต่จะชวนทั้งหมดเลยครับ
ครับ อ่าครับ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วคุณตีนเสม็ดเนี่ยเจะพ่อออนไลน์เลยนะ
เย
รู้ไหม
อ่าตอนนี้
โอ้ Socialcam โซเชียลต่างๆ เนี่ย Facebook นี่โอ้ยแชทกระจายเลยคุณตีนเสม็ด
อ๋อ ผม ผมยังไม่ได้ยังไม่ได้ขอเป็นเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จตรงนี้ต้องขอเป็นเพื่อนแล้วนะ
เน่ไปเลย
ก็
ครับ
นะ
แต่ก่อนนี้ ไม่เคยได้ได้รู้จากเรื่องคอมเลยครับ
อ๋อครับเห็นไหมฮะ
ก็เพื่อนทางนี้ก็เขา
อ๋อ
เออตินสเมธต้องเรียนคอมสิ
นี่
ก็ก็ผมก็ยังไม่ยังไม่สนใจอะไร
นะ ครับ
ก็เลยต่อมาได้มาเจอคนเนยเราเนี่ยเนยบัต
คุณเนยครับ
เธอเราเนี่ยเขาก็แนะนำการใช้อย่างนี้อย่างนี้เดี๋ยวนี้ไม่ประสบการณ์เท่าไรอาจจะใช้ได้ครึ่งแล้วครับ
ครับ ครับ นะ เริ่มเริ่มเริ่มสนุกแล้วไหมครับ
ก็ขอบ เริ่มสนุกแล้วก็ขอบขอบคุณอาจารย์ขอบคุณคุณ
<laughs> อ๋อ
เริ่มสนุก
หน่วยด้วยที่
ครับโอ
แล้ว
เรา
เค
ค่ะ
จะได้สอนเราและให้เก่งของรู้จากการออนไลน์อะไรเดี๋ยวต่อมาผมตั้งใจว่าชัดเจนเลยเราจะใช้อินเทอร์เน็ตได้ทั้งหมดเลยกับซี
ครับโอเค ครับ นะ
บี พี World
แล้วก็อย่าลืมนะครับไปแนะนำให้พี่น้องชาวกัมพูชาเนี่ยได้รู้จักเรื่องราวของการใช้โปรแกรมอะไรต่างๆด้วยนะครับอ่า
ก็ ก็ ครับก็ถ้าผมเป็นแล้วนะ
ครับไม่ต้องห่วง
แน่นอนเลยไม่ต้องห่วงผมจะแนะนำทุกอย่างเลยผมทำกับรถผมทำกับการเดินทางผมทำกับการ
อ่า ครับ โอ้
กินอาหารอะไรทั้งหมดเลยเราจะพาคนมาทำ
โอ้
ซี บี พี เลยให้เจริญให้มีความสุขทุกอย่างเลยครับผมคิดว่า
ครับ
ซี บี พีเนี่ยอาจจะมั่นคง
<laughs>
ก็มั่นคงเลยก็
มั่นคงครับมั่นคง
ดีมากเลย
มั่นคง
มั่นคงครับ
ที่มีผลิตภัณฑ์ดีๆเขาให้
เออ
มั่นคงอยู่แล้วค่ะ
กัมพูชาได้ มันคงและให้อาจจะ
แหม
ประธานเนี่ยเขาใจดี
ครับ
เลยช่วยพวกเราทุกอย่างเลย
อ่า
ค่ะ
การมาที่นี่การกินการขับก็
ประธานใจดีอยู่แล้วค่ะ
อ่ะ
ใช่
ผม
โอเคครับนะนี่
ครับ ค่ะ
นี่เป็น
แหมค่ะ
นะน้องเนยนี่เป็นความภาคภูมิใจของคุณปีเสม็ดและ
ใช่ค่ะ
อันนี้ผมพูดพูดพูดหมดใน
กลุ่มทีมกลุ่มแกนนำของพี่น้องชาวกัมพูชานะครับ
ครับพูดหมดในในใน
ครับ
คือนี่คือ
ใจของเราเลยครับ
อ่ะอันนี้ครับ
นี่คุณตีเสม็ดยังพูดไม่หมดนะคะ ยังน้ำไหลไฟดับได้กว่านี้นะคะแต่เราต้องขอ
ยังมีเยอะยังมีเยอะเดี๋ยวโอกาสโอกาสต่อไปนะครับ
ใช่ขอโอกาสต่อไป เพราะว่าโอ้โหน้ำไหลไฟดับมากคุณตีเสม็ดนะคะ
ครับ ในช่วงนี้
เราก็ต้องขอขอบคุณนะคะ
นะครับ
ครับ
ท่านผู้นำอ่าประเทศกัมพูชา
ในส่วนของ
ครับ
ในส่วนของบริษัทซี
ในส่วนของ
บี พี
ครับ
ครับ
ทุกท่านนะคะต้องขอขอบคุณในที่นี้ด้วยนะคะ
ครับอ่ะ ครับ อ่าครับสวัสดี
ครับครับครับ
ขอบคุณค่
และขอบคุณคร
ครับสวัสดีครับสวัสดี
ะ
ับ
ครับสวัสดีครับครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะแล้วสำหรับวันนี้นะคะ เวลาเราก็ได้ล่วงเลยจนมาถึงวินาทีสุดท้ายของรายการแล้วนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเนยกับเฮเทงนะคะ ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน แต่ก่อนอื่นค่ะท่านผู้ชมนะคะ หรือว่าสมาชิกท่านใดนะคะ ที่ชมรายการนี้อยู่ อย่าลืมค่ะสำหรับเว็บไซต์ของเรานะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี บี พี เวิลด์ ดอท คอม นะคะ หรือว่า ดับเบิลยู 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 ดอท ซี บี พี เวิลด์ ดอท เน็ต นะคะ และอีกหนึ่งช่องทางสำหรับชาว Facebook ทั้งหลายนะคะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวขึ้นตัว Facebook ไว้ด้านล่างนี้เลยนะคะ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กันเยอะๆนะคะสำหรับวันนี้เนยแล้วก็เฮียเทงขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ